สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็เราอยู่กันกับภารกิจที่2นะครับกับการสร้างไฟนะครับให้กับป้อมยามนะครับ นี่จะเป็นบ้านโครงการนะครับของศุภาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดนะครับที่อุปกรณ์ จะเป็นในเรื่องของพัดลมนะครับแสงสว่างนะครับแล้วก็จะเป็นพวกชาร์จวิทยุชาร์จ วอลนะครับโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็แผงจะติดตั้งบนหลังคานะครับ ด้านบนนะครับเป็นแผงขนาด120วัตต์นะครับจำนวน2แผงนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะครับ ตัวนี้ก็ ผม ใช้แบตเตอรี่นะครับก็คือเป็นแบตขนาด120แอมป์นะครับ เป็นของ GoBat นะครับ120แอมป์ deep cycle น้ำนะครับ2ลูกนะครับเป็นระบบ12โวลต์นะครับ นี่ก็เดินท่อนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของกล่องควบคุมนะครับก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์นะครับจากแผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ในส่วนของตัดไฟจากแบตเตอรี่นะครับ อินเวอร์เตอร์จะเป็นขนาด500วัตต์นะครับ12โวลต์นะครับมี charger ในตัวนะครับ กำลังชาร์จอยู่ maximum charge อยู่ที่20แอมป์นะครับ นี่ก็สถานะเครื่องนะครับทำงานปกตินะครับ ชาร์จอยู่ที่ 12.7 นะครับ capacity 52% นะครับ ตอนนี้ก็สามารถ เอาไฟมาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้ไฟไม่เยอะมากนะครับใช้ไฟประมาณแค่ ทีวีพัดลมนะครับไม่ได้ใช้เวลานานมากก็ ติดต่อสอบถามกับชุดนี้ได้เลยนะครับกับผมร้านตะวันโซล่าเซลล์นะครับเบอร์โทรช่าง1096นะครับ265 2465นะครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ